อืมมันมาในเปรตจริงเห็นไหม
บ้านเล่นเกมอะไรกันนะ
เออได้เชื่อเถอะ
โอ้
แม่น่าจะพักไข่มาเปรตนี่
เหยียดเมม
เออขวดดอได้เห็นไหม
เหยียดเมม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกายครับ
ชื่ออะไรนะ
กาย
กายกายไอ้เหี้ยมึงพูดจ๊อก
ชื่อกาย
ที่หาย
โอ้ อืม เอ้ย สวัสดีครับน้องหลาม
อืม
อืมเงียบทีนี้ ไอ้ยะ
เปิดไม่หน่อยว่า เขาถามพี่ว่าเป็นคนไรคนไร
คุณเต้ยนี่เนาะ
เออร้อย
คุณ คุณ
พี่เสื้อขาวพูดว่าคนไรคนไรให้ฟังหน่อยพี่เขาว่าไอ้ผีเสื้อขาวอะไรกับคนไรคนไรให้ฟังนิด
ผม คุณไหนคุณไหนเอาพูดเดียวนี่ กูเดียวกูเดียว
พูดแล้ว
คุณไหนคุณไหน
พูดแล้วนี่
เออ
คนไตแลนด์พี่เป็นคนไตแลนด์
คุณใจเย็นน้อง
แต่แลนด์
อืมรู้ว่าไอ้เอ้ยอีกอะไร
ก็เขาชอบอ่ะคนไร้คนไร้ว่ะ
ปีเบ้านี่เป็นจีผมอ่ะ รู้มั้ง
นั่นแหละสเปคพี่เลย
นี่เป็ดเป็ดนานนี่ไปตรงน้อง
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาย
ทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อ
กิน